วันที่ 23 มีนาคม ปีคศ 1993 เวลา 2:15 น.คนงานเหมือง 21 คนกำลังลงลิฟต์ที่ถูกตั้งชื่ออย่างอ่อนหวานว่า แมรี่แอน เพื่อเตรียมเข้ากะกลางคืน การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งจู่ๆพื้นก็เริ่มสั่นและห้องโดยสารก็หยุด ทุกคนมองหน้ากัน ราซี่ อิรัสมัส คนงานเหมืองผมสีเทาสูงวัย บอกคนที่เหลือว่าไม่ต้องกังวล แมรี่แอนจะเริ่มเคลื่อนในไม่ช้า มาริโอ คอกเรล เพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าของเขาไม่ได้มองโลกในแง่ดีขนาดนั้น เขาไม่ได้ยินเสียงแปลกๆงั้นหรอ ราวกับว่า โอ้ไม่นะ เชือกลวดเหล็กขนาดใหญ่กองอยู่ด้านบนลิฟต์เหนือหัวของพวกเขา และตัวหมุนที่เป็นตัวปรับระดับห้องโดยสาร เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงยังหมุนอยู่ มีบางอย่างปิดกั้นการเลื่อนลงของพวกเขา สายเคเบิลด้านบนไม่แข็งแรงพอที่จะยึดพวกเขาไว้ แม้แต่การสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยจากภายในก็จะผลักให้พวกเขาหล่นลงไปได้ ลิฟต์อยู่สูง 610 เมตรเหนือชั้นล่างสุด นั่นคือความสูงของหอไอเฟล2หอต่อกันเลย และไม่มีอะไรที่จะหยุดพวกเขาจากการหล่นได้ มาริโอกระแทกไหล่รัสซี่เพื่อให้เขาหลบไปและใช้กำลังเพื่อเปิดประตูแมรี่แอน มาริโอแข็งแกร่งและมีไหวพริบ เขาสูญเสียพ่อไปตั้งแต่อายุ 12 ปี และเขาต้องเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดและดูแลพี่น้องทั้ง 10 คน รวมถึงตัวเขาเอง ในช่วงวัยรุ่นเขามักจะออกล่าสัตว์กับเพื่อนๆชาวบุชแมน โดยใช้เพียงคันธนูและลูกศรที่ทำเอง ต่อมามาริโอกลายเป็นเทรนเนอร์โดยทุ่มเทให้กับมวยสากลสมัครเล่น หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้พบกับคอนนี่ หญิงสาวชาวเบลเยียมและภรรยาในอนาคตของเขา สิ่งเดียวที่มาริโอต้องการคือซื้อที่ดินสัก 3-4 เอเคอร์ เพื่อที่เขาจะได้อาศัยอยู่กับคอนนี่และลูกชายทั้งสองของพวกเขา เขาเริ่มเก็บออมเพื่อชีวิตในฝันทันทีหลังจากได้งานในเหมือง และดูเขาตอนนี้สิ ยืนจ้องมองผ่านประตูลิฟต์ที่เปิดอยู่ มีพื้นที่ 1.5 เมตรที่น่ากลัวระหว่างแมรี่แอนกับกำแพงคอนกรีตตรงหน้าพวกเขา ทางด้านซ้ายของเขา เขาเห็นพื้นที่ว่างที่มีเส้นเพลา6เส้นที่อยู่ติดกัน ซึ่งลิฟต์อื่นๆใช้อยู่ เหล่าคนงานเหมืองโชคดีที่ลิฟต์หยุดในระดับที่ตรงกับคานเสริมแนวนอนและหิ้งผนังที่พวกเขายืนได้พอดี ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเพลามืดมิดที่น่ากลัว ที่พวกเขาต้องข้ามไป มาริโอก้าวออกไปข้างนอกประมาณครึ่งทางจากลิฟต์ เขาเตะเศษหินที่ขอบ เงียบ ไม่มีเสียงกระแทกพื้น เขาเห็นท่อแนวตั้งที่ด้านนอกของคาน เพลาดูเหมือนไม่มีก้นบึ้ง แต่ถูกล้อมด้วยชุดคานขวางทุกๆ3เมตร โดยในทุกๆ60เมตร มีชานชาลาที่อุโมงค์ไฟส่องเข้าไปในเหมือง แต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ไม่มีใครช่วยได้ คนงานเหมืองต้องพึ่งตัวเอง ทันใดนั้นทุกอย่างก็เริ่มสั่นสะเทือน มันฟังดูเหมือนรถไฟมาจากระยะไกล มีบางอย่างใกล้เข้ามามากขึ้น และไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ มาริโอรู้แล้ว ลิฟต์หมายเลข6ที่บรรทุกกรวดจำนวนมากสำหรับผสมปูนซีเมนต์กำลังจะหล่นลงมา มีโอกาสที่สายเคเบิลจะหลุดจากหลังคาลิฟต์แล้วลากแมรี่แอนลงมาด้วย มาริโอรู้สึกหวาดกลัว แต่ไม่มีเวลาที่จะตื่นตระหนก เขามองไปรอบๆอีกครั้ง ประมาณ 10 เมตร ใต้ลิฟต์มีสถานีสำหรับชั้น 37 หรอ นั่นหมายถึงมันอยู่ใต้พื้นผิวไป 1,120 เมตรนะสิ มีโทรศัพท์และปุ่มฉุกเฉิน ใครบางคนช่วยเราได้ ความคิดแล่นผ่านหัวของมาริโอ แต่จะไปที่นั่นได้ยังไงล่ะ แล้วท่อแนวตั้งเหล่านั้นล่ะ พวกมันดูเทอะทะเกินกว่าที่จะจับ แต่มีท่อน้ำเหล็กชุบสังกะสีที่บางกว่า เขาจับมัน หายใจเข้าลึกๆ แล้วลงไป จู่ๆท่อก็เริ่มโน้มออกจากผนัง มาริโอรู้สึกหวาดกลัว แต่ไม่นาน เขาก็ปล่อยให้ตัวเองเลื่อนลงไปในจุดที่ท่อมั่นคงมากขึ้น ในที่สุดเขาก็มาถึงจุดนั้น แต่ยังเหลืออีก 1.5 เมตร ระหว่างเขากับโทรศัพท์ เขากระโดดและคว้าท่อรางน้ำที่อยู่อีกด้านหนึ่ง เขาทำได้ เขาเหวี่ยงตัวเองไปข้างหน้า เขาได้ยินคนงานเหมืองตะโกน ลิฟต์หมายเลข 6 เข้าใกล้มากขึ้น เร็วเข้า ปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนั้นในกล่องสีแดง มาริโอทุบกระจกด้วยกำปั้นแล้วกดปุ่ม เขาคว้าโทรศัพท์ ตอนนี้เขากำลังคุยกับคนดูแลลิฟต์และบอกเขาว่าอย่าขยับอะไร แค่เหยียบเบรกไว้ เขาตะโกนและรีบเดินกลับไปที่ลิฟต์ทางเดียวกับที่เขาลงไป คนของเขาทั้งกลัวและประหลาดใจที่เห็นเขา ไม่เป็นไร ตอนนี้ลงมาได้ทุกอย่างหยุดแล้ว เขากล่าว แต่ทุกคนก็ยังคงตัวแข็งด้วยความกลัวอยู่ เขาหยิบห่อแซนด์วิชและขอให้ทุกคนเดินตามเขาไป ขณะที่ลงไปตามท่ออีกครั้ง จากนั้นเขาก็หยุด รางน้ำแนวตั้งของลิฟต์บิดงอ โอ้ไม่ พวกเขาทั้งหมดต้องพึ่งสกรูเพียงไม่กี่ตัว และโลหะบางๆที่ไม่เสถียรแค่1 นิ้ว ในขณะนั้นแม้แต่หายใจก็ยังเสี่ยง พวกเขายังคงกลัวเกินกว่าจะขยับตัว มาริโอจึงเลือกคนงานเหมืองที่ตัวเล็กกว่าเขาคนหนึ่งแล้วผลักเขาไปที่ท่อ นี่เป็นเรื่องฉุกเฉิน ทุกคนต้องออกไปโดยเร็วที่สุด เขาดึงชายคนนั้นออกจากหิ้ง เขากลัวมาก แต่หลังจากที่พวกเขาเกือบล้ม เขาก็คว้าท่อไว้ได้ เมื่อพวกเขามาถึง มาริโอต้องคิดว่าจะข้ามเหวได้ยังไง คนงานคนนั้นกลัวเกินกว่าจะกระโดด มาริโอจึงคว้าตัวเขา พร้อมตะโกนสั่งคนของเขาว่า ปล่อยท่อ เมื่อพวกเขาเหวี่ยงข้ามช่องว่าง มาริโอก็โยนคนงานเหมืองลงบนแท่น ในเวลาเดียวกัน เขาใช้โมเมนตัมเพื่อเหวี่ยงตัวเอง และกลับไปหาพวกที่เหลือ มือของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นและด้วยความเจ็บปวด แต่พวกเขาต้องเดินหน้าต่อไป คนงานเหมืองคนต่อไปหนักกว่าเล็กน้อย เพราะงั้นมาริโอจึงต้องคิดวิธีใหม่เพื่อพาเขาไปยังฝั่งที่ปลอดภัย ทริคในร้านเหล้า เขาจะวางส้นเท้าไว้บนเก้าอี้ตัวหนึ่งและไหล่บนเก้าอี้อีกตัว แล้วก็ดันร่างของเขาให้เป็นสะพาน ผู้คนจะยืนบนท้องของเขา และนั่นมักจะทำให้เขาได้รับเงินเล็กๆน้อยๆ แต่คราวนี้ไม่สนุกเท่าไหร่ แถมแทนที่จะเป็นเก้าอี้ ก็ดันเป็นก้นเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ด้านล่าง แต่พวกเขาต้องไปให้ได้ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาเอาตัวพาดเพลาและกลายเป็นสะพานมนุษย์ คนงานเหมืองไม่ต้องการข้ามในตอนแรก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ทั้งสถานที่หรือเวลาที่จะคิดมากเกินไป เขาก้าวสองก้าวอย่างไม่มั่นคงแล้วรีบก้าวผ่านมาริโอ มีคนสองคนถึงที่ปลอดภัย เมื่อคนอื่นเห็นว่าทริคร้านเหล้านี้ได้ผล พวกเขาก็ทำได้ง่ายขึ้น พวกเขาลงมาและข้ามร่างกายที่แข็งแกร่งเหลือเชื่อของเพื่อน เพื่อไปยังด้านที่ปลอดภัยทีละคน ผ่านไปสักพัก 13 คนก็ปลอดภัย มาริโอปีนขึ้นลง 16 ครั้ง เขาหมดเรี่ยวแรง แขนเจ็บปวดและสั่น เขาหลับตาลงและอยากจะหยุดพักเพื่อหายใจ แต่คนของเขาต้องการเขา เขารวบรวมความมุ่งมั่นสุดท้ายของตัวเองและปีนขึ้นไปอีก 2-3 ครั้งเพื่อช่วยคนอื่นข้าม ราซี่เป็นคนสุดท้าย เขารู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ยังฝืนตัวเองให้เหยียบไหล่ของมาริโอ พวกเขากำลังลงมา ทันใดนั้นมาริโอก็ลื่นเป็นครั้งแรกในคืนนั้น ไม่นะ การยึดเกาะของเขาหย่อนลง แต่โชคดีที่รองเท้าบูทของเขาชนคาน และพวกเขาก็ลงมาได้อย่างปลอดภัย ราซี่กำลังมองไปที่มาริโอที่สร้างสะพานด้วยร่างของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น เขาเดินตรงไปอย่างมั่นคงในขณะที่คนงานเหมืองคนอื่นๆกำลังรออยู่ คนอื่นดึงเขากับมาริโอมาที่พื้น แล้วเริ่มร้องไห้และตะโกน พวกเขารอดแล้ว ฝันร้ายจบลงแล้ว เพราะมาริโอทำให้พวกเขาพิชิตสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ มาริโอเจ็บปวดมาก ตอนที่เขาทุบกล่องสีแดงเพื่อกดปุ่มฉุกเฉิน กระดูกมือของเขาหัก แต่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดถึงความเจ็บปวด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งและบอกหัวหน้างานว่าพวกเขาปลอดภัย วิศวกรและผู้จัดการเหมืองต่างกำลังมาช่วยพวกเขา ดูเหมือนว่าแมรี่แอนจะหยุดไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แต่การเอาตัวรอดทั้งหมดใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมง มันเป็นประสบการณ์ที่น่าสยดสยอง สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเพิ่งเกิดขึ้นกับพวกเขา แต่ในที่สุดพวกเขาก็ปลอดภัยแล้ว มาริโอหยิบถุงแซนด์วิชแล้วดึงกระติกน้ำร้อนออกมา ช้าหน่อยไหมพวก